องใส่ปลาร้าตำบักหุ่งไว้ซั่นล่ะ ก็แซ่บ
ใส่แกงบ่ได้บ่
ใส่ได้ครับ
แม่นบ่
กินกับหอมคือกันค่ะ
โอ้
หอมนัวคือกันนี่ล่ะ
สีกตอนพวกๆ ได้บ่
โอ้ย อันนั้นแฮงคัก
แม่นบ่
ตำแจ่วสีกตอน
เอา คันหาผู้ว่าอยากมุมค่ำเด้คั่น
โอ้ย คันอาได้กินใหญ่ก็ได้คือกันนี่ค่ะนี่
ตัวนั้นเด้
อันนี้ก็ตัด
มุมค่ำเนาะ
ฉีกแล้วกัน
ตัวใหญ่ๆ ก็มีเด้อพี่น้อง ปลาสร้อยใหญ่ดอก
ฉีก
เนี่ย เห็นบ่ เพิ่นสิมีปลาขาวหางแดงครับ แล้วก็สิมีปลาขาวตาดำแหน่ ปลาสร้อยแหน่ ปนๆ อยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่บักหำก็เซาจ่มเด้อบัดนี้ มันจั่งสิบ่ลวงไปอีก เอา ตักมาแม่หำ ปลาร้าเฮาก็สิข้นๆ แบบนี้ล่ะพี่น้อง ปลาร้าพ่อใหญ่งอยพ่นบ่เน้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่เน้นน้ำ เน้นแต่ตอน ครับ เนี่ย เน้นแต่ตอนงามๆ จั่งซี้ล่ะ น้ำบ่เน้นปานใดพี่น้อง นี่ล่ะ งามๆ แดงๆ จั่งซี้เลย โอ้ มักคักเนาะ ไหปลาแดกนี่เนาะ ถังปลาแดกนี่เจ้า เช็ดจนเหลี่ยมม่งๆ ถังใดก็ได้แม่บักหำ
เราเสร็จแล้ว
ลางเทื่อบ่มีเวียกนั่งถูถังปลาแดก สวัสดีครับ พี่น้องเฮา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้สู่คนเด้อครับ โอ้ย โดนแล้วเนาะ บ่ได้มาพ้อพี่พ้อน้องเฮา
แม่นค่ะ
ครับ ครับ บ่ยากเวียกเนาะพี่น้องเนาะ ยากงานยากการ ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วครับ หลังจากที่เฮาได้ปลาสร้อยมาเนาะแม่หำ
แม่นค่ะ
ปลาสร้อยก็สิป่นปลา
อันนี้ปลาขาว
ปลาขาว ปลาขาวตาดำเนาะพี่น้องเนาะ ปลาขาวสร้อยครับ ปนๆ กันมาเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาตัวใหญ่สุดนี่
คลิปนี้เป็นคลิปเฮามาแก้งานเนาะ
เฮาหมักเกีย
<laughs> หมักเกียจนเพลินพี่น้อง แม่บักหำกล้าตะจ่มให้หลาย พ่อใหญ่งอยพ่นก็เลยใส่เกียร์เกินพี่น้อง หมักเกียร์เกิน โอ้ ปลาร้าอยู่นี่เกือบ 40 โลเด้พี่น้อง 30 กว่าโลพุ้นเด้ แต่เสียดายคัก สองถังพุ้น ถังหนึ่งอยู่พุ้น
ได้ปลามาเฮามาล้าง
แม่น มาเกลือไว้ ล้างอย่างดีเลยครับ บัดนี้ก็หมักเกียร์
ตอนนั้นเนาะ
หมักเกียร์เนี่ย พ่อใหญ่งอยพ่นสิหมัก 6 ต่อ 1 เด้อพี่น้องเด้อ สิหมักประมาณจักปลา 6 กิโลต่อเกียร์ 1 กิโล ประมาณนี้นะครับ คันตวงถ้วยก็ 6 ถ้วยต่อ 1 ถ้วย ครับ บัดนี้ข้าตะจ่มแล้ว พ่อใหญ่งอยพ่นก็หยางเอาหยางเอา จั่งใดว่าใส่เกียร์เทเพิ่นแม่พี่น้อง เทเกิน บัดนี้มันเค็ม ครับ บัดนี้พ่อใหญ่งอยพ่นสิมาแก้ วิธีการแก้ปลาร้าเค็มเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเพิ่นก็ถามหามาหลายเนาะ เอามาเบิ่งกันบัดนี้พี่น้อง เบิ่งแม่บักหำเปิดบัดนี้เจ้า เอาแม่หำเปิด นี่ล่ะ ถังนี้บ่แม่นน้อยเด้พี่น้องเนี่ยโล
งามงาม
พุ้นอีกถังหนึ่ง 40 เกือบ 40 โลเนี่ย ตัวงามๆ แล้วแดงๆ เอาคนเบิ่งแม่หำ เอามือเจ้าเซ้านี่ล่ะ อันนี้เฮาหมักไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณจัก 3 เดือนแล้ว พุ้นน่ะ แดงๆ เลยเหรอ
แดงใส่ไว้คัก
แดงๆ งามๆ เลยเบิ่งเนี่ยล่ะ
โอ้ ตัวงามค่ะ
งามบ่
งามค่ะ
นี่ล่ะ บัดนี้เฮาใส่เกียร์เกิน บัดนี้พี่น้อง พ่อใหญ่งอยพ่นสิแปลงเด้อพี่น้อง แปลงแบบใดเนาะ จั่งสิบ่เค็ม เพราะว่าปลาร้าเฮามันเค็มเลยเด้อ พ่อใหญ่งอยพ่นซิมเบิ่งแล้วเด้อ หันซิมน้ำ
สิเฮ็ด
เค็มคักพี่น้อง ใส่เกียร์เกิน
ให้ความเค็มมันน้อยลง
มาแก้บัดนี้ เอาลงเลยแม่หำ น้ำอย่าเอาเด้อพี่น้อง ขั้นตอนแรกน้ำหมักเกลืออย่าเอา เอาไปใส่กะละมังพี่ นี่ครับ โอ้ย หอม เตะดังทวนๆ น้ำหมักเกลืออย่าเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเครื่องปรุงซ้ำแม่บักหำเซ้าออกมา นี่แหละครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วอยู่ทางล่างพี่น้อง ข้าวคั่ว โอ้ย แม่หำก็บ่เปิดเลยเนาะ เดี๋ยว ข้าวคั่วเป็นข้าวคั่วไอ้
นั่นลำ
ลำ อันนั้นลำ ลำคั่ว ลำข้าวมะลิเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บักสับปะนัดต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิได้ลดความเค็มลง ปรับความนัวขึ้นครับ แล้วก็ เอา แล้วก็ไอ้นี่แหละครับ ไอ้ปลาร้าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็น้ำ น้ำขาดบ่ได้เด้อครับ นี่น้ำ น้ำที่เฮาต้มสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ในบักเกษตรครับ ในบักเกษตรแก่ที่เอามาคั่วแล้วเนาะ เอาซาวแม่หำ นี่แหละครับ แดงๆ งามๆ สิล่ะเนี่ย น้ำเฮาบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิเอาความเค็มออก เอาน้ำออก นี่แหละครับ แดงจึ่งขึ่ง แดงย้อนหยัง ทำให้พี่น้อง แดงย้อนพ่อใหญ่งวยโพนใส่ข้าวสาร
แม่นค่ะ
นี่ข้าวสารเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นหนอนเด้นี่ ครับ ขาวๆ นี่
เม็ดข้าวสาร
เม็ดข้าวสารใส่ไว้ให้เนื้อปลาเพิ่นแดงเนาะ เอา จั่งกลับมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งบาด
เนี่ย
นี่แหละพี่น้อง กะละมังบักใหญ่หนึ่ง
เต็มกะละมัง
ครับ เนี่ยแดงๆ งามๆ สิล่ะ เอา บัดนี้แม่หำ บัดนี้เฮามาเริ่มแปลงกันเลย เอามา ขั้นตอนแรก ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
นี่เด้อแม่หำ ข้อยเทให้ก็ได้ เอา
ข้าวคั่วป่นบดเลย
ข้าวคั่ว อันนี้เป็นข้าวคั่วอบเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นคั่วเด้ ข้าวอบ ข้าวสารอบครับ แล้วก็เอาไปบดให้ละเอียดละเอียดเลย เอาแม่หำคนเลย นี่แหละครับ เป็นข้าวอบ บ่แม่นคั่ว เอาไปอบเอาครับ จั่งหอม คันคั่วย้านเพิ่นไหม้บ่ท่อกันแหมพี่น้อง คันอบนี่มันสิท่อกันมับเลย ครับ
ปลาร้า แล้วก็หอมนะตัวนี้
อันนี้เป็นลำเด้อพี่น้องเด้อ
ลำอ่อนคั่ว
ลำอ่อน ลำข้าวมะลิ อันนี้คั่วเองแม่บักหำคั่ว ไงกุ๊บอยู่หลังครัว
เอาอีกเลยค่ะ ใส่เลย ปลาเฮาหลายอยู่
เอา โอเคไหมครับ เอา นี่แหละครับ กะเอาพี่น้อง กะเอา พ่อใหญ่งวยโพนเฮ็ดจนชินแล้วพี่น้อง กะถืกอยู่ เฮาคนไปนำแล้วเฮากะไปนำพี่น้อง คือจั่งผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นก็กะเอา ทั้งคนทั้งกะทั้งใส่
อันนี้กลิ่นเริ่มเปลี่ยนแล้วเด้ค่ะพี่น้อง หอมเลยเนาะ ข้าวหำเนาะ
หอมแล้ว
พอแต่ใส่ห้ำคั่ว
นี่แหละครับ น้ำเฮาบ่เอาเด้อ น้ำเฮาเทถิ่ม ก็สิติดมาแน่ครับ เพราะว่าน้ำเกลือเค็ม เอามานี่
ใส่ที่เป็นน้ำมาค่ะ
บักนับนี่คือกันพี่น้อง ขาดบ่ได้ ปกติพ่อใหญ่งวยโพนสิบ่ค่อยใส่เด้ แต่ว่าอันนี้เป็นการแก้งานเนาะ มันเค็ม
เพิ่มความนัวก่อน
เพิ่มความนัวแล้วก็ปรับความเค็มลงครับ บักนับใส่เข้าไปนี่ ใส่ไปเลยพี่น้อง กะเอา ใส่ให้หอมๆ เนาะ แล้วก็บาดนี้ ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ ปลาร้าก็ต้องมีน้ำเนาะ เอา กล้องก็ดิ้นไปดิ้นมาอยู่พี่น้อง เอาลายตาบ่เนาะ เอา
เพิ่มเห็นมันมีน้ำมาทีนี้
น้ำพี่น้อง น้ำต้มอุ่น ต้มน้ำอุ่นเฮานี่ล่ะ น้ำอุ่นเด้อ ต้มสุกแล้วก็ให้เพิ่นอุ่นๆ ฮ้อนๆ อย่ามาใส่เด้อ ปลาแดกเปียไปเด้อ
น้ำต้มสุกพักไว้
ครับ ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง กะเอาเด้อ กะว่าเพิ่นมีน้ำอ้อเจาะจักหน่อย เอาไหมครับ
ค่ะ เทลงมาเลยค่ะ
เทเลยเด้อ ปาบ นี่ล่ะพี่น้อง รับประกันเด้อพี่น้องเด้อ การแก้ว่าปลาร้าเค็ม ปลาร้าเค็มเฮ็ดจั่งใด พ่อใหญ่งอยโพน นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งสูตรเด้อ สิบ่ให้เป็นเค็มเลยล่ะ ก็สิพอดี ปรับพอดี พอดีมับนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำหมักเกียถังนี่เค็มอีหลี พ่อใหญ่งอยโพนซิมๆ แล้วพี่น้อง หงายหลังทวนเลย <laughs> เอาใส่เบิดซะ ข้าวคั่ว
ความหอม
ข้าวอบ
หอมนัวเลยค่ะตอนนี้
หอมแล้วพี่น้อง
หอมค่ะ
หอมไปสามบ้านละบาดนี้ โอ้
หอมค่ะ
มันบ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง แม่บักหำคนจนว่าหลังกวง
จนกล้ามขึ้นนะ
<laughs> ของเจ้ามักเนาะ
ว่าเด้
คนมักปลาแดกเนาะ จะจม
ได้มากก็ต้องมาคน เด้
น้ำพอบ่ คันน้ำบ่พอเฮาก็ใส่พี่น้อง ใส่เข้าไปอีก น้ำต้มเฮานี่ล่ะ
มาเลย
น้ำต้ม แล้วก็เฮาเอามาดอยไว้เนาะ เอามาวางไว้ให้เพิ่นเย็นแล้วอุ่นแล้วเฮาจั่งใส่พี่น้อง เอา อันนี้น้ำปลาเด้อ น้ำปลาครับ ยี่ห้อใดก็ได้ว่าแต่อย่าเค็มหลาย เพราะว่าปลาเฮาก็เค็มแล้วเนาะ เพิ่มน้ำไปซื่อดอกพี่น้อง เติมน้ำไปซื่อ น้ำก็บ่ใส่หลายดอกเด้อ ลางเทื่อน้ำเพิ่นออกมาอีก น้ำปลาเพิ่นออกอยู่เรื่อยเด้ น้ำในตัวปลาเนาะ เอาคนแม่หำ
หอมความนัว
นั่นละบาดนี้หอมไป
หอมความนัวอยู่ในนี้เลยค่ะ
ว่าละไปข้าวคั่วเจ้า
แซ่บค่ะ
ลงตัวละไป ตั้งไต่ขึ้นมาเนี่ย
ข้างล่างว่าหั่นเด็กทั่วอยู่เลยค่ะ
ใส่ไม้บักตาลเดี๋ยวคือว่ามาคน
ต้องมือสองเลย
เอาข้าวคั่วบ่ กะเอาพี่น้องจั่งซี้ล่ะ นี่ ครับ นี่ ห้ามข้าวคั่วบ่นะ โอ้ย เขาก็เว้าโตดไปเนาะ พี่น้อง พี่น้องกะเอาไปเรื่อย คนเอาไปเรื่อย แฮงคนแฮงขึ้นว่าติ
กล้ามมันขึ้น
กล้ามขึ้น บ่แม่นปลาเด้ ปลาอยู่ส่ำเก่า แต่ว่ากล้ามคนนั่นล่ะขึ้น
กล้ามคนขึ้น
พอบ่บักนัด พออยู่ดอกเนาะ
พออยู่แล้วค่ะ
บ่พอก็บ่ได้ดอก มันเบิดแล้ว
นี่บักนัด
หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ว่าหั่นใส่เข้าไป กะเอาเด้อพี่น้องเด้อ แฮงคนแฮงขึ้นเด้อ บาดนี้ขาดบ่ได้เลยก็คือนี่
รับความหอมความ
ในบักเกษตรแก่พี่น้อง ในบักเกษตรแก่ เฮาเอาไปคั่วเด้อพี่น้องเด้อ คั่วแล้วก็มาบดให้ละเอียดเลยครับ นี่ล่ะ ในบักเกษตรแก่พี่น้อง หอมเด้ เฮ็ดให้เพิ่นเนื้อแดงจึ่งขึ่งนะ เฮ็ดน้ำให้น้ำปลาแดกเฮาแดง เอาไป
พอแล้วค่ะ
จักหน่อย มันหลายเด้ อ่ะ อันใดบ่พอเฮาก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อกะเอาสมน้ำสมตอนนี่ล่ะ เรื่องเตี้ยตวงเลยก็บ่ได้ดอก มันหลาย ใส่เบิดแต่น้ำปลาเหลือส่ำนี่ ยี่ห้อใดก็ได้เด้อพี่น้อง ว่าแต่อย่าเค็มหลาย บ่ระบุ เอาคนขึ้นตีลังกาทางล่างขึ้นมา เอ้า อย่าให้กะละมังแล่นแม่ละ หักขามันไว้
ดึงด้วย ดึงด้วยค่ะ
โอ้ ทางล่างบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่ คนขึ้นเถาะ
เดี๋ยวบ่ทันทั่วเด้
เอาให้แม่หำคนก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้
ใส่มันออก
เอาพี่น้องบาดนี้ อีกอันหนึ่งปัจจัยสำคัญขาดบ่ได้พี่น้อง นี่
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าเก่า น้ำปลาร้าต้มพ่อใหญ่ง่อยโพนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้าเก่า เติมเข้าไปเลยครับ เพราะว่าดึงให้ปลาเพิ่นเป็นไว หลบเด้อแม่บักหำ หลบเด้อ เนี่ย ใส่หมดปุกนี่แหละ ประมาณลิตรหนึ่ง ลิตรครึ่งนี่แหละพี่น้อง นั่นแหละครับ ใส่ให้เพิ่นเป็นไว คันเฮาบ่ใส่เพิ่นสิเป็นช้าเด้พี่น้องเด้อ เป็นหัวเชื้อ คนดีๆแม่หำ อย่าให้ฟงใส่ตาพี่น้องเฮาเด้อ ไปหาทิชชู่ก่อน ฟงใส่ตาพี่ตาน้องบ่ได้เด้ โอ้ย หายไปโดนพี่น้อง ยากเวียก หาปลาก็บ่ค่อยได้ช่วงนี้ หากินฝืดอยู่ ตกปลาก็ตกยาก ปลาขี้เดือดก็ไม่ได้ ไม่ได้พี่น้อง นี่ปลาสร้อยได้มาประมาณ 80 โลพี่น้อง เฮ็ดไปแล้วถังหนึ่ง ถังนั้นเฮ็ดถืกอยู่ เฮ็ดถืกสูตรพี่น้อง บัดถังนี้ข้างได้เฮ็ดฟังแม่บักหำจ่มเลยกับพ่อเทเกียร์เพิ่น <laughs> หนึ่ง สอง สาม นับหลุยที่บัดนี้เพิ่นใส่เกินไปอีก 2 กิโลเกียร์เว้ย
เทิงตักเกียร์เทิงฝอยจั่งซั่นเหรอพ่อหำ เอ้า เอาไปนำฝอยไปนำ
ก็ค่าโสอยู่เนาะ ทั้งโสโทรศัพท์ ทั้งคนจ่มให้ มันก็เป็นไปทั่วแล้วบัด ตักเกียร์เพิ่นติ
หอมเลย
เอานี่แหละพี่น้อง หอมเลยเด้บัดนี้ สีสันงามเด้พี่น้องเด้อ บัดนี้เฮาสิหมักไว้อีกประมาณ อันนี้เฮาหมักมาแล้วจักเดือนแม่หำ สองแล้วไป
2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือนกว่าแล้วเนาะ
แม่น จะใช่ 3 เดือน
บัดนี้ก็เฮาสิหมักไว้อีกประมาณ 4 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ 3-4 เดือนก็สิกินได้เลย อันนี้บอกไว้ก่อนเด้อครับ เป็นปลาร้าโหน่ง ปลาร้าโหน่งเด้อพี่น้องเด้อ นัวโหน่งออกไปทางโหน่งเด้อครับ ตัวนี้พ่อใหญ่ง่อยโพนเฮ็ดโหน่งเด้อครับ เพราะว่าเฮาหมักไว้เกือบคืน จั่งเอามาหมักเกลือพี่น้อง เฮาหมักปลาร้า เฮาหมักปลาถิ่มไว้ซะก่อนเนาะ ให้เพิ่นลดความสดลงเนาะ
ตำแจ่วบองใส่ปลาร้า ตำบักหุ่งไว้ซั่นล่ะก็แซ่บ
ใส่แกงบ่ได้บ่
ใส่ได้ครับ
แม่นบ่
กินกับหอมคือกันค่ะ หอมนัวที่ทำกันนี่ล่ะ
สีกตอนพวกๆได้บ่
โอ้ย อันนั้นแฮงคัก
แม่นบ่
ตำแจ่วสีกตอน
เอา คันหากผู้ว่าอยากมุมค่ำเด้คั่น
โอ้ย คันได้กินใหญ่ก็ได้คือกันนี่แหละค่ะนี่
ตัวนั้นเด้
นี่ <laughs> อันนี้ก็ตัด
มุมค่ำแล้วเนาะ
สีกแล้วก่อน
ตัวใหญ่ๆก็มีเด้อพี่น้อง ปลาสร้อยใหญ่ดอก
สีก
เนี่ย เห็นบ่ เพิ่นสิมีปลา
ปลาขาวหางแดง
ปลาขาวหางแดง แม่นครับ แล้วก็สิมีปลาขาวตาดำแน่ ปลาสร้อยแน่ ปนๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอ้า หลังจากที่คนได้ที่แล้วพี่น้อง มาแม่หำบัดนี้
อันนี้ก็สิได้เอาลงถัง
เฮ้ย ลุกขึ้นมาเด้อเจ้า
อึ๊บ
อุ้ย กระโปรงตัก
พอ
นี่แหละพี่น้อง สิได้เอาใส่ นี่แหละพี่น้อง กระปุกกระถังเฮาคือเก่าเด้อ เอาพลาสติกห่องจักหน่อยเนาะ กลิ่นจั่งบ่ออก โอ้ ป๊าด มึงเนี่ยเนาะ
โอ้ย สวยดีคักนะคะ
งามคักพี่น้องเด้อ ผมซ่อนเด้อ อุ้ย งามๆ เลยพี่น้องเนาะ นี่เด้อ พู้นน่ะ ตัวงามคักพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่เลย แดงๆ งามๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ จั่งซี้ล่ะ แดงเงินเม็ดกระถิน แดงเงินเม็ดกระถินขั่วพี่น้อง หอมพร้อม แล้วก็ย้อนข้าวคั่ว เอ้ย ข้าวอบ ข้าวคั่วอบแล้วพี่น้อง ขั่วอ่อนๆ นั่นน่ะ แล้วก็อบเนาะ แล้วก็ฮำขั่ว ฮำหอมมะลิ ข้าวเจ้าหอมมะลิขั่ว ฮำ
หอมค่ะ
โอ้
ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วก็ แม่น ปลาร้าเฮาก็หอม
นี่ล่ะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่งอยโพนสิลง สิใส่เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ บาดเป็นพ่อใหญ่งอยโพนสิโพสต์อีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิใส่เบอร์โทร แล้วก็สิใส่ไอดีไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ทักไลน์มาก็ได้เด้อพี่น้อง คันพี่น้องอยากซิมสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทุกสูตรนั่นละ พ่อใหญ่งอยโพนเฮ็ดไว้หลายอยู่
เป็นแล้วเฮาจั่งสิเปิดให้
แม่น
ปิดเปิดกระถัง
บาดเปิดผ้าอบพุ้นละพี่น้อง เปิดไหพุ้นละเด้อ จั่งถ้าเบิ่งพ่อใหญ่งอยโพนสิใส่ไอดีไลน์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เบอร์โทรนี่นะ มาซิมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิแซ่บนัวส่ำใด คือสิเข้มกว่าเก่า <laughs> บ่เข้มดอกพี่น้อง พ่อใหญ่งอยโพนแก้ปัญหาแล้ว แก้ไขงานแล้ว ครับ แม่บักหำก็เซาจ่มเด้อบัดนี้ มันจั่งสิบ่ลวงไปอีก เอาตักมาแม่หำ ปลาร้าเฮาก็สิข้นๆ แบบนี้ล่ะพี่น้อง ปลาร้าพ่อใหญ่งอยโพนบ่เน้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่เน้นน้ำ เน้นแต่ตอน ครับ เนี่ย เน้นแต่ตอนงามๆ จั่งซี้ล่ะ น้ำบ่เน้นปานใดพี่น้อง นี่ล่ะ งามๆ แดงๆ จั่งซี้เลย
เสร็จแล้ว
โอ้ มักคักเนาะ ไหปลาแดกนี่เนาะ ถังปลาแดกนี่เจ้า เช็ดจนเหลี่ยมม่งๆ ถังใดก็ได้แม่บักหำ
เราเช็ดแล้ว
ลางเทื่อบ่มีเวียกนั่งถูถังปลาแดกอยู่หั่นน่ะ
เฮาเช็ดดี เพิ่นก็สิบ่มีมุงมายามตั๊ว
บ่มีเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่งอยโพนมีมุ้งลวดแน่นหนา เข้าบ่ได้แน่นอน นักรบดำ ฝูงบินต่ำ
เฮาปิดดีๆ นะคะ ก็เช็ดดีๆ ครับ นะคะพี่น้อง เฮาก็ปิดเก็บให้สนิทแบบนี้ ไว้พุ้นละ คันยามเป็นเนาะ พ่อหำเนาะ
แม่น
แค่นั้น
อีกประมาณจัก 3 เดือนครึ่ง 4 เดือนพุ้นล่ะพี่น้องเด้อ จั่งมาพ้อกัน พ่อใหญ่งอยโพนสิ ตอนเปิดพ่อใหญ่งอยโพนสิใส่เบอร์โทร ใส่ไอดีไลน์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากซิมก็ทักมาพี่น้อง โทรมาทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ซิมความแซ่บความนัวนำกัน แต่ว่าเป็นปลาร้านงเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นปลาร้านง
แซ่บค่ะ
ครับ บ่แม่นปลาร้าปลาที่เฮาเฮ็ดไว้ให้นงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ออกมาทางเค็ม บัดนี้พ่อใหญ่งอยโพนแปลงให้คืนมา สิคืนมาบ่พี่น้อง แต่ว่าคืนแน่นอน รับประกันว่าคืนครับ เฮ็ดสูตรนี้ล่ะ คันปลาร้าเค็มเด้อ ครับ
ปรับความเค็มเพิ่นให้มันน้อยลง แล้วก็
แม่น
มีความนัวเพิ่ม
แม่น แล้วอีกเที่ยวหนึ่งคือตอนเฮาเปิดนั่นน่ะพี่น้อง เฮามาแปลงอีกได้เด้
แม่นค่ะ
มาซิมเบิ่งเด้อ คันเค็มอีกก็แปลงใหม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับพี่น้อง สำหรับแรงเชียร์แรงใจให้พ่อใหญ่งอยโพนกับแม่บักหำเนาะ สำหรับกดไลค์กดแชร์เนาะ กำลังใจเนาะ ส่วนซุแนวล่ะพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ก็อยู่ได้ย้อนพี่ย้อนน้องเฮานี่ล่ะครับ
ยัง ตั้งใจในการติดตามเฮามาตลอดเนาะ
แม่น ค่ะ เฮาสิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังว่าติ
เฮาก็บ่ค่อยได้ว่างได้เฮ็ด โดนๆ ได้มาเฮ็ดคลิป
หมู่บ้านไปหาปลาได้เด้พี่น้อง 80 โลพุ้นเด้ ปลานิล
อันนี้ก็เป็นอันว่าสำเร็จเรียบร้อย ให้พี่น้องถ่าอยู่ถ่าชิมนำกัน ยามมัน
บ่แม่นถังน้อยๆ เด้แม่บักหำ อยู่นี่ 38 โลเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ หลาย
นี่ล่ะ แดงจึ่งขึ่งงามๆ จังซี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะ บางหันก็ยี่สกประมาณ 80 โล ปล่อยไปพี่น้องเอ้ย ปล่อยไปพุ้นน่ะ <laughs> ว้าย พี่น้องเพิ่นมาเอาเนาะ เพิ่นก็ชมอยู่ว่า โอ้ย แซ่บๆ เฮ็ดดี เฮ็ดสะอาด แต่ว่าสะอาดอีหลีแม่ พ่อแม่พี่น้อง อันแม่บักหำล้างจนมือเหลือนเนี่ย ล้างดีคัก ปลาลาวก็ล้างดีเนาะ บ่มีความดำจักเม็ด มีแต่ความแดงจึ่งขึ่ง เนื้อก็แดงจึ่งขึ่ง เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้วันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอำลาพาจากพี่พาจากน้องเฮาได้บัดนี้ สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ